สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่สวนทุเรียนน้ำแร่อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งสวนนี้นะครับก็เป็นสวนของคุณอัชราตาทิพย์นะครับ อยู่ที่บ้านขลุงไผ่อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากเจ้าของสวนทุเรียนนะครับ ให้เรามารับทุเรียนให้นะครับ เนี่ยมาช่วยกันเก็บทุเรียนนะครับ โดยมากับน้องแบงค์นะครับ ช่วยกันเก็บนะครับ ช่วยกันรับทุเรียนในวันนี้นะครับนะครับ ด้วยว่าเราเป็นมือใหม่นะครับ เราก็จะใช้กระสอบนะครับ ในการรับจับสองด้านเลยนะครับอ่าวันนี้นะครับ เราก็เป็นลูกมือของเจ้าของสวนทุเรียนนะครับ มาดูกันว่าเราจะรับได้ไหมเอ่ยหนึ่งสองสามอ่าไม่พลาดเลยนะครับ สูงๆเราก็รับได้นะครับ ดูครับอ่านะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกับสวนทุเรียนของคุณอัชราตาทิพย์ด้วยนะครับ